สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผม แก๋วๆเซอร์วิสครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ รถขนาด เจ็ดสิบสอง นะครับ หรือว่า เอ็ม เอฟ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ ที่ผมได้ลงคลิปไปเที่ยวก่อนนี่นะครับ ที่ว่าระบบคลัตช์มีปัญหานะครับ ตัวนี้ทางบริษัทนะครับ ก็รับประกันให้นะครับ ตัวนี้เพราะว่ารถคันนี้ยังบ่เบิดประกันนะครับ ก็สามารถเคลมได้นะครับ แต่ว่า ตัวนี้นะครับ เขาก็ต้องมาเบิ่งกันนะครับ ว่ามันแม่นความผมว่าบ่ นะครับ เดี๋ยวช่างซ่านะครับเพิ่นก็กำลัง จัดทำนะครับกำลังสิตัดท่อนเบิ่งนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ช่างซ่าว่ามันบ่มีเครื่องเอ็กซเรย์นะครับ เขาก็ต้องได้ตัดท่อนเบิ่งนะครับ เพื่อความ แน่ชัดนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับ อ่า มันเข้าเกียร์บ่ได้นะครับ อ่าตัวนี้ขนาด สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ เรียกว่ารุ่น Global Series นะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมใหม่นะครับ รุ่นขายดีนะครับ ตัวนี้ ช่างซ่าเพิ่นก็กำลังถอดบงถอดแบตถอดขั้วแบตนะครับอ่า ตัวนี้ก็ ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ ก็คือโตตามสั่งนะครับ อ่าเพิ่นก็ได้เข้ามาอยู่ในทีมงาน เฮาเพิ่มอีกคนนึงนะครับ อ่า เข็มขัดเพิ่นก็โคตรจ้าบนะครับ
ที่หาที่หก
สายเข็มขัดกับสีแดง ซ่อมรถกับรถสีแดงครับ เพิ่นว่าถือแพงแดงไปก่อนนะครับ เพิ่นว่า นะครับ ตัวนี้เพิ่นก็ได้ถอด ใบมีดออกนะครับ มื้อนี้เราก็ได้เฮ็ดกันสามคนนะครับรถคันนี้เราก็ย้ายกลับร้านนะครับ ผู้คุมการแสดงก็ช่างซ่าคือเก่าครับ เอานี่นะครับ ใกล้สิสำเร็จแล้วนะครับ ช่างซ่าเพิ่นก็ได้เริ่มถอดน็อตรอบนะครับ อ่า ตัวนี้ ถอดเพิ่นก็กำลังไล่ถอดน็อตรอบนะครับ ตัวนี้ก็สูตรตัดท่อนเฮาก็คือเก่าครับ ก็ใส่รางนะครับ เหล็กรางนะครับ แล้วก็ใส่เป็นล้อเลื่อนนะครับ เพื่อเวลาเราซุกเข้าซุกออกนะครับ มันก็สิได้ตรงนะครับ มันก็สิง่ายนะครับ ต่อการ เฮ็ดเรานะครับ นี่นะครับ ที่ขาดบ่ได้คือพัดลมนี่แหละครับ โคตรร้อนนะครับ บรรยากาศรอบๆก็ ท้องฟ้าก็สิครึ้มๆจักหน่อยครับคือจั่งฝนสิตกนี่แหละ รุ่นนี้ ตัดท่อนนี่น็อตบ่หลายนะครับ รุ่นนี้ นับน็อตได้ข้างละสิบตัวนี่แหละ แต่ว่าตัวนี้มันสิมี น็อตที่แบบว่า จุดซ่อนเร้นจักหน่อยนะครับ คันบ่เบิ่งดีๆก็ หาบ่เห็นนะครับบางตัวก็เป็นน็อตฝังไว้นะครับ แล้วเขาพ่นสีมานี่แบบเนียนนะครับ คือบ่แม่นน็อตนะครับแต่ก็แม่นน็อตนะครับเราก็ต้องเบิ่งดีๆนะครับคันผู้ใดสิเฮ็ดเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างสิเฮ็ดยากอยู่ดอกครับ คัน ผู้ใด เฮ็ดได้ก็ดีครับคันเฮ็ดบ่ได้ก็เอิ้นใช้บริการทางศูนย์ คือเก่านะครับคันผู้ใดอยากได้อะไรก็ ติดต่อเข้ามานะครับ ผ่าน ทางช่อง YouTube ของแก๋วๆเซอร์วิสก็ได้นะครับหรือว่าทางเพจนะครับก็เป็นเพจแก๋วๆเซอร์วิสคือเก่า คือกันนะครับอ่าก็สามารถ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เฮามี แบบ จัดส่งเก็บเงินปลายทางพร้อมนะครับ ส่งเคอรี่นะครับตัวนี้ ก็คือเฮาจ่ายเงินหน้าบ้านนะครับคันผู้ใดบ่เชื่อแก๋วๆเซอร์วิสก็ได้เฮาก็ จ่ายเงินกันหน้าบ้านเลยนะครับหรือว่าผู้ใดสิโอนจ่ายก่อนก็ได้นะครับ อ่าก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าสะดวกนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจอะไรตัวใดนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ มีสองสองทางนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมใส่เบอร์ติดต่อไว้ให้พร้อมนะครับ ให้ใต้คลิปนี้กันผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่ารถ มีปัญหาจั่งใดนะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับ ผมก็พร้อมให้คำปรึกษานะครับ บ่ว่ารถสิออกอยู่ไสนะครับก็สามารถปรึกษาได้นะครับ ตัวนี้ คันนั้นใดบอกได้ก็บอกนะครับคันใดผมเคยเจอ ก็บอกกันไปนะครับคันปัญหาใดผมบ่เคยพ้อก็ ก็บ่เคยพ้อนะครับก็บ่ฮู้นะครับ นี่แหละครับ ทีมงานเราก็สิเป็นทีมงาน คุณภาพนะครับ คับแก้ว ประสบการณ์ช่างซ่าก็ น่าจะบ่ต่ำกว่าห้าปีนะครับ ที่อยู่ในวงการรถไถนะครับ คันอันใดเพิ่นเคยเจอเคยพ้อก็สอบถามเพิ่นเข้ามาได้นะครับ ก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ ช่องของช่างซ่าก็คืออาโกยนะครับเซอร์วิสนะครับก็ติดตามเพิ่นได้คือกัน นะครับเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ลงคือกันนะครับ อ่าตัวนี้ เพิ่นสิปาข้างลูกน้องใหม่บ่ได้นะครับ เป็นช่างใหม่เฮานะครับ บางคนก็สิคุ้นหน้าคุ้นตานะครับมันก็มาฝึกงานหลายรอบเลยล่ะ ลูกค้าบางคนก็อาจสิบ่จักนะครับ ก็นี่จะเป็นช่างใหม่นะครับบางเทื่อเพิ่นก็ไปผู้เดียวนะครับไปเปลี่ยนธงเปลี่ยนถ่ายนะครับ หรือว่าไปส่งรถหรือว่าไปสาธิตนะครับ ตัวนี้ก็ บ่ต้องสงสัยนะครับว่าเพิ่นปลอมแปลงเข้ามาบ่นะครับ บ่แม่นนะครับก็คือเพิ่นเป็นช่างใหม่ นะเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเพิ่นยู่ออกนะครับว่ามันสิแม่นความผมบ่นะครับตัวนี้ ว่าคาดสปริงคาดหรือว่ามันเป็นนำระบบเกียร์นะครับเนาะเอาถามมาเบิ่งกัน อีกรอบนึงครับ เนาะนี่นะครับช่างซ่านะครับเพิ่นก็ได้ยู่ออกมาแล้วนะครับท่อน คลัตช์อ่ะแยกเป็นสองท่อนแล้วนะครับ นี่นะครับ เพิ่นว่ามีเศษหยังบ่ครับอยู่ในนี้ นี่นะครับ นี่ปัญหาที่ว่า เข้าเกียร์บ่ได้นะครับก็คือสปริงตัวนี้ ลองพาเบิ่งฝั่งนี้นะครับเนี่ย มียังยังมีคาอยู่นี่นะครับ เศษหนึ่งเอาเดี๋ยวให้ช่างซ่าเพิ่นถอด ซุ้มคลัตช์ออกมานะครับกับแผ่นนะครับ นี่นะครับมันก็เริ่มคลายน็อต ซุ้มคลัตช์นะครับ ออกมาแล้ว อ่ะนี่นะครับเพิ่นก็เอาซุ้มออกมาแล้วนะครับ
น้ำหน่อย
นี่นะครับ ขาดกองเอเล่เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสปริงซับแรงนะครับ สปริงซับแรงของแผ่นคลัตช์นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งซุ้มนะครับ อ่ะ นี่นะครับ นี่นะครับที่มันขาดออกนะครับ ก็คือเป็นเศษตัวนี้ นี่นะครับ จะเป็นสปริงซับแรงของชุดคลัตช์ นะครับตัวนี้ ชุดนี้ก็ขาดนะครับ แต่ว่าขาดนะครับ ยังดีๆอยู่ครับ แผ่นคลัตช์ยังแบบหนาเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ปัญหาที่เจอนะครับ กะ คล้ายๆว่า ที่มันสิแตกจั่งซี้ได้ก็คือเราหย่อคลัตช์นะครับเล่นคลัตช์นะครับเอาง่ายๆเนาะ เล่นคลัตช์แล้วก็กระแทกนะครับ กระแทกคลัตช์นะครับ ตัวนี้จะมีปัญหานะครับ แต่ว่า แผ่นใหม่ที่เราเปลี่ยนเข้าไปนะครับ มันจะเป็นแผ่นคลัตช์อัปเดตนะครับ ที่เขาเอิ้นกันเนาะแล้วปัญหาตัวนี้จะบ่เกิดครับ ข้อดีของมันนะครับ ที่เป็นแผ่นคลัตช์อัปเดต และชุดนี้จะบ่มีปัญหานะครับ เป็นหยังคลัตช์มันจั่งบ่จากนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์เป็นหยังเข้าเกียร์สปริงตัวนี้มันแตก แล้วเป็นหยังมันคือเข้าเกียร์บ่ได้บางคนสงสัยนะครับ ก็เป็นเพราะเศษพวกนี้แหละครับ เศษพวกสปริงพวกนี้เข้ามาแหย่ อยู่นำชุดนี้นะครับ มันสิไปขัดกันไว้แบบนี้นะครับ แล้วเฮ็ดให้ให้ ให้แผ่นคลัตช์กับไฟวินน่ะ มันบ่จากนะครับ นะก็สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งซุ้มนะครับซุ้มซุ้มนี่น่าจะบ่มีปัญหานะครับ อ่ะนี่นะครับพวกเศษมันสิมาขัดอยู่นำซุ้มนะครับเนี่ย เห็นบ่ยังคาอยู่เลย ซุ้มก็ นี่ครับฮอย ฮอยไอ้ สปริงมันขาดมาขัดนะครับ เป็นฮอยลายนะครับ นี่นะครับ เป็นร่องเป็นฮอยกรีดเลย ตัวนี้เขาก็เปลี่ยนยกใหม่ให้ลูกค้าเลยนะครับ นี่อ่า แล้วก็ชุดไฟวินบ่มีปัญหานะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผู้ใดเบิ่งแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของแก๋วๆเซอร์วิสนะครับได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ